อันนี้คือคุณลุงเก็บได้เองของของที่คุณลุงเองเนาะ
ได้
อันอันนี้เป็นขวานหินวะ
นี่เป็นขวานแล้วมั้งเนี่ย
เออ
ขวานหินเนี่ย
เป็นหินปลูกอ้อยใหม่นี่ คนจะมาเก็บลูกปัดกันเยอะมาหา
เก็บ
อ๋อแล้วแล้วคุณลุงก็ก็ไม่ว่าอะไรเนาะ
เก็บ ไม่ว่า
อันนี้คุณลุงเจ้าของที่ชื่ออะไรครับคุณลุง
ฮะ
ลุงชื่ออะไรครับชื่อเล่นชื่อเล่นก็ได้ชื่อเล่น
ชื่อ เออชื่อน้าชื่อน้า
นะโอ้อันนี้เป็นลูกปัด ลูกปัดนะครับอืม
ลูกปัดลุงเก็บได้
อันนี้คือคุณลุงเก็บได้เองของของที่คุณลุงเองเนาะ
ได้ได้เก็บเอง
อุ้ยอันนี้สวยเนาะสวยเนาะนี่ผมไม่เคยเห็นเลย
สวย เหล็กไฮแตก
เขารู้กันหมดไหมครับแถวชาวบ้านเนี่ยเขารู้กันหมดไหม
รู้รู้
รู้หมดใช่ไหมครับ
รู้หมด
แล้วเราเราเคยขุดลงไปลึกๆไหม
แล้ว เมื่อเคยเอ้ขุดลงไปลึกที่อันมีตั้งแต่รถไถ รถไถไถแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นนั่น
อืม อืมเป็นอิฐเป็น
ฝาแอ่งเก่าแตกเนี่ย
อืม
พวกนี้ของเก่าแล้วนะไม่ใช่ของใหม่นะ
เก่าอืมใช่ครับ วันนี้ก็เป็นลักษณะเดินโบราณเนาะมันจะเป็นแบบ
อ่า นี่ นี่โบราณ
อิฐเนาะ
เป็นอิฐอิฐโบราณนี่แหละนะ
อืม ครับ
จะเป็นของเก่าแล้วก็
แต่เดี๋ยวผมจะไม่บอกว่าที่ไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวคนมาบุกรุกที่คุณลุงเนาะ
อ่าเนี่ยมันจะเป็นเศษกระดูกเศษของกระดูกนี่เห็นเยอะฟันฟันยิ่งเห็นคัก
อืม อืม
ฟันเหลี่ยมใหญ่ๆน่ะ
อืม
เหลี่ยมโตๆ
มันเล่มใหญ่ๆเลยเนาะ
เหลี่ยมใหญ่ๆโตๆ บางทีก็เห็นโครงกระดูกเนี่ยเป็นเงาแขนเงาขาไป
อืมแล้วเราเคยเจอกำไรอะไรไหมครับคุณลุง
คนแปดศอก ก็มีคนหนึ่งได้สอยแต่ว่ามันจะเป็นกำไรเป็นท้องสี คล้ายๆทองแดงอ่ะ
อืม
เป็นแหวนได้แหวนใส่แหวนใส่นิ้วแหวนใส่นิ้วมือ
ใส่แหวนเนาะ
แต่ว่าบ่ทันได้เบิ่งน้ำเพิ่นดอกแต่ว่าเพิ่นเอาไปเบิ่งแล้วแต่ว่ามันก็บ่มีราคาหลายดอกก็ว่า
อืม
มันเป็นทองหยังบ่
จริงมันก็ มันก็
ทองธรรมดา
ผุพังเนาะ
ผุพัง
มันก็ เสื่อมแตกอะไรไปเนาะแต่ว่าอันนี้มันก็
อืม
โหอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับ
ลักษณะหินเออ
โอ้ เป็นกระเบื้อง
ดินเก่าดินเผาเก่ากระเบื้องเก่า
ดินเผา นะครับ
เนี่ยที่มันแตกที่ของมันจะอยู่ในนี่
แล้วเราเราไม่เคยอยากคิดลองขุดดูเหรอ แบบบางคนเขาเอาเครื่องโลหะมาตรวจจับอะไรอย่างเงี้ยไหม
มันจะมีมีบางคนมาอยู่
แล้วลุงแต่ก็ไล่ไล่ไหมไล่เขาไปไหม
นะเขาก็ไล่ได้ได้แค่ปัดนี่แหละ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้
ไม่ลุงลุงลุงอนุญาตไหมหรือว่ายังไง ถ้ามีคนมาทำ
เวลานั้นเขามาหาเอาเองเพราะว่ามันได้
อืม
หามได้ห่วงอย่างกันนะ
ไม่ได้ห้ามแล้วแต่หาเจอก็เอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วแต่เขา เอ่อเวลาฝนตกมานี่
อ๋อ
ฝนตกลงมาแล้วก็ มันดินดินมันออกแล้วมันจะเป็นนี่อ่ะเป็นลูกปัดอย่างงี้วาง
อืม
แต่ว่าหานานๆถึงเจอ
โอ้ยผมเมื่อกี้เห็นเห็นคุณลุงบอกว่าถ้าเกิดตั้งใจหาเนี่ยไม่เจอ
ไม่เจอหรอก
แต่ถ้าเกิดแบบว่า
เวลา
เดินเดินเล่นเล่นเฉยๆเนี่ยเจอใช่ไหมครับ
เจอ
อ๋อ
เช้านี้ก็เนี่ยนั่งดูดบุหรี่เฉยน่ะ พอนั่งแล้วก็เห็นเลยนะ
แล้วเจอมากี่ กี่เม็ดแล้วครับเจอมากี่เม็ดแล้ว
ได้สอง
ไม่ไม่ตั้งตั้งแต่มาที่เนี่ย
สอง แต่มาแต่มันไม่เคยได้หาสักทีนะเห็นแต่คนอื่นเขามาหาอย่างเงี้ย
เอาเอาไปไว้ไหนอะครับถ้าเกิดเจอนะ
เจอแล้วก็เอาไปเออ ไว้ดูเอาไว้บูชาไปนะ
อืม
<laughs> บ้านนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันแหละ
อืม
บ้านนี้ก็ได้เยอะ
ครับ ครับ ขอถ่าย
เนี่ยถ้าเป็นสีแบบเนี้ยถ้าเป็นลายแบบเนี้ยมันจะมีมีราคานะครับว่า
เอออันเนี้ยอันเนี้ยผมไม่เคยเห็น ผมผมขอดูดู
ส่วนมากมันจะเป็นเขาจะได้สีอย่างเงี้ยสีเดียวอย่างเงี้ย
เออลุงลุงวางวางไว้หน่อยนะนี่นี่นี่
เนี่ยสีเนี่ย
คือคือคือลายอย่างเงี้ยผมผมผมไม่เคยเห็นนะครับผมก็เคยเห็นแต่สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า นี่แหละ นั่นแหละสีฟ้าสีขาว
อันนี้จะเป็นแบบแบบสีฟ้ากับขาวอะไรเงี้ยเออสวยมากเลยครับ
เออ เนี่ย นี่เป็นแบบนี้
สวยสวย
จะเป็นสีฟ้าสีขาว
อืม นี่เขาก็รู้กันหมดแล้วเนาะ
รู้หมดรู้หมดแถวบ้านนี่เขาจะเวลาฝนตกฝนลงมานี่เขาจะมาหาเลยอะ
อืม อืม
ฝนตกมางี้เขาจะมาย่ำหาเลยแหละแถวเนี้ย
อืม
แล้วทำไมเขาถึงรู้ครับว่าอันนี้มันคือรูปบัตรมันไม่ใช่ของเด็กน้อยเล่น
เพราะว่า พวกอาจารย์พวกครูเงี้ย
อ๋อเขามีคน
เขามามีกล้องส่องดูไง
เขาเคยมาหา
เขาเคยมาหา
เขาก็มาบอกชาว
อืม
แล้ว
บ้านอ๋อ
แล้วเขาก็เขาก็บอกว่า มีของเก่าของโบราณโบราณอยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาจะบอก
เพราะบางบางผมเคยไปบางที่เนี่ยครับเจ้าของที่ไม่รู้เลยไหม เขาคิดว่าเป็นของเด็กเล่นอะไรเงี้ยก็มี
เออเจ้าของที่ก็ไม่รู้หรอก
อืมแต่ถ้าเขารู้ก็รู้
ที่ที่ทำแบบนี้ก็เหมือนกันเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำ ถ้าเขาทำ แบบนี้เขาไม่รู้เราไม่รู้เก็บอหยังแต่ว่าเขามาหาเก็บเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเก็บอะไรเงี้ย เรามาดูเนี่ยเขาบอกว่าเก็บลูกปัดโบราณโบราณเนี่ย
อืม อืมครับผม
เขาจะจับดูกหรือว่าจับไปไหแตกอย่างเงี้ย โบราณโบราณเนี่ยให้เราดู
แต่ว่าแต่ก่อน ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าว่ามันคืออะไรเนาะใช่ไหม
เนี่ยแต่ก่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมารู้ตอนไหนครับ
เพิ่งมารู้สองสามปีที่ผ่านมานะ
เอ้าเหรอตอนอยู่มาสิบปีอันนี้เขาก็ไม่ไม่รู้กันใช่ไหม
เออไม่รู้กันเลย
ก็คิดว่านี่ก็เป็นเศษหินเศษอะไร
อ๋อ
เออคิดว่าเป็นเศษหินธรรมดาแบบชาวบ้านชาว
ใช่ไหม
อืม
เมืองเป็นบ้านเก่าบ้านเรา
อืม
มันอยู่เขาย้ายหนี
อ๋อครับผม
ตามจริงแล้ว
จากที่เข้ามามาสัมผัสมาครั้งแรก ว่าที่เนี่ยมีพระภูมิ พระภูมิเจ้าที่นี่ พระภูมิเจ้าที่เนี่ยนะ คล้ายกับว่า พระภูมิเจ้าที่นี่ ท่าน เขาเรียกว่าดวงวิญญาณเนี่ยของคนที่ตายอยู่แล้วนี่ ยังปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้อยู่ แล้วก็ส่วนมากคนที่มา ที่เขาที่เนี่ย ก็คือเป็น ลูกหลานที่เขามา เช่าที่แล้วก็เป็นที่ตกทอด มาเรื่อยๆ เหมือนกับ วันนี้ที่มา ที่ไปสัมผัสกับเจ้าของที่วันนี้ รู้สึกเราจะเห็นได้ว่า ผู้ที่เป็นเจ้าของไร่แถวนี้ เขาจะสัมผัส เกี่ยวกับวัตถุโบราณ ได้เป็นอย่างดีแล้ว บางวันที่เขามาไถไร่ไถนาเนี่ยเขามาทำอ้อยเนี่ย เขามา เขามาไร่นาเขาเนี่ยเขาก็จะเห็นลูกปัด มันโผล่ขึ้นออกมาจากเนื้อดิน ทำให้เห็นว่าพระภูมิเจ้าที่ ซึ่งเป็น บรรพบุรุษที่ตายไปแล้วนี่ เขามีจิตเมตตาที่อยากจะให้ลูกหลาน ตรงเนี้ยได้รับรู้ถึงว่ามี บรรพชนของเราอยู่ที่นี่ แล้วก็วันนี้ ที่อาจารย์และคณะเรามาเนี่ยก็สัมผัสได้ว่า พวกเรานี่ก็จะได้พบ พร จะได้พรอันประเสริฐจาก ดวงวิญญาณซึ่งเป็น เจ้าเมืองเป็นมเหสักซึ่ง ถูกฝังร่างเอาไว้ในที่นี้นานนับหลายพันปีแล้ว ท่านก็จะได้ให้โชคกับพวกเรา ก็ส่วนจะเป็นสิ่งใดนั้นก็สุดแล้วแต่ว่า ฟ้าดินจะเปิดให้กับ แต่ที่แน่ๆที่สัมผัสได้วันนี้ก็คือว่า เราจะได้พบกับ ของวัตถุโบราณซึ่งอยู่มาเป็นพันปีแล้ว ก็ฝากเท่านี้ก่อน
ก็บอกแล้วไงบอกแล้ว
ก็อาจารย์บอกแล้วไงเมื่อกี้ เออบอกว่าเราจะเจอเออ
ก็มาด้วยกันนี่แหละ
ครับ
อันนี้เราก็กำลังเดินสำรวจกันนะครับ ว่าเราจะเจออะไรไหม ก็ก็ก็เจอบ้างไม่เจอบ้างเนาะแล้วแต่ดวงเนาะ
แต่แต่
อืม แล้วก็หากันมาหมดแล้วนะครับ นู่นนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังเดิน เดินสำรวจ ดูว่ามี อะไรบ้างที่ เจ้าที่พระภูมิเจ้าที่จะให้เราวันนี้
ครับ
เราก็ได้รับเกียรติจากคุณลุงเจ้าของที่นา
ครับผม
พาเราอนุญาตแล้วได้พาเราได้มาสำรวจดู
ครับ
นะไปไปพร้อมกัน
แต่แต่ลักษณะในบ้านก็จะเป็นแบบ แบบลุกไอ้นี่นะครับ ที่ผมนี่ก็คือเศษกระเบื้อง เก่าๆนี่นะครับ ครับ
เห็นไหมเห็นขวานไหม
โอ้มานี่มานี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่เป็น
หึ
ขวานหินเนี่ย
อะไรเอียง
โอ้เจอเหรอครับ
เอียงอะฮะ
เจอแล้วเจอแล้วดึงน้ำใส่ใหม่ๆนะครับเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยนะเวลาดึงน้ำ
เอาแล้ว
เข้ามาไอ้ดินมันยุบแล้วมันจะเจอพอดีเลยแบบเนี้ย
อ๋อเว เวลาดึงดึงนะเข้ามาคือดินมันจะ ยุบใช่ไหมครับ
ครับครับ
อันอันนี้เป็นขวานหินวะ
นี่เป็นขวานแล้วมั้งเนี่ย
เออ
ขวานหินเนี่ย
เป็นหิน หินแกะสลัก
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับ
อืม
หินแกะสลัก
คือมันมันดูดูยังไงว่าเป็นขวานหินครับ
อืม
อ่า
แล้วก็ดูคมเนี่ยดูคม
เออ
อ๋อ
อธิบายอธิบายก่อนหินหน่อย
เนี่ยเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนหินเอ้ยเหมือนนั่นขวานเลยใช่ไหม
อ๋อก็ก็คือถ้า ถ้าเกิดน้ำไม่มาใช่ไหมมันมันก็เราก็คงไม่เห็น
ไม่มองไม่เห็น
อืม
อ๋อ
นี้เราดึงน้ำใส่ใหม่แล้วมันน้ำเซาะแล้วก็มองไม่เห็นมันก็เลย
อ๋อ
อืมครับอันเนี้ย
มองเห็น
เอ่อพี่พี่อธิบายขวานหินหน่อยว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ขวานหินนี่สมควรจะมาทำมาตั้งแต่สมัยโบราณหลายพันปี
สมัยไหนครับ
มันจะน่ายุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ
ก็คือก่อนทวายใช่ไหม
แต่ว่า ครับผมแต่ว่าขวานหินพวกนี้เขาจะทำให้เป็นเครื่องราง เครื่องรางไว้พกติดตัว
อืม
ครับผมคนสมัยโบราณเขาจะนำหินหินที่ฟ้าผ่า ที่ฟ้าผ่าลงมาแล้วก็ เขาจะไปหาหินมามามาทำเป็นลูกขวาน
อืม
ความเชื่อของคนสมัยโบราณคือว่ากันฟ้าผ่า เขาก็เลยเรียกเรียกขวานฟ้าแต่เพราะขวานหิน
อืม อ๋อก็คือเป็นหินก็คือฟ้าผ่าลงหิน
ครับครับผม
เขาก็เลย เอาหินที่มันกระจายออกมาเนี่ย
ครับครับ
ไปแกะสลักเป็นความเชื่อเพื่อเอาไว้ป้องกัน
เอ่อป้องกันฟ้าผ่าเพราะว่าคนคนคนโบราณนี่เขากลัวฟ้าผ่า
ป้องกันฟ้าผ่า อืมเดี๋ยวผมขอดูชัดได้ไหม
ครับผม เดี๋ยวเราจะสำรวจต่อลุงลุงจะพาสำรวจต่อเพราะว่าวันนี้แก
โอ้นี่
เพิ่งสูบน้ำใส่อ้อยใหม่รถเพิ่งเพิ่งรดน้ำว่าเราจะมีโอกาสเห็นเห็นหลายอย่าง
นี่คือลักษณะของขวานหินนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัวนี้เดี๋ยวเราเดินดูอีกนะ
เนี่ยครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเดินดู
เดินเดินดูอีกเผื่อมันมี
รอบๆนี้นะครับ
ครับผม
ส่วนมาก ดึงน้ำแล้วมันจะมี
ส่วนมากเจอแกบอกลุงบอกว่าแกสูบน้ำแล้วแกเจอ
อืม อืม
เนี่ยเนี่ยจะเศษไหเศษไหจะเต็มไปหมดเลยถ่ายถ่ายล่อง
อ๋อ นี่เหรอนี่เหรอ
อ่าครับจะมี
นี่
อ๋อนี่นี่ครับอ๋อมันจะเป็นเศษไหแบบคือ
เศษไหเต็มครับ
เศษไหเศษไอ้ดินเผา
เวลา
ฝนตกหรือว่าสูบน้ำรดอ้อย
ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับเนี่ย
ครับ
อ๋อเว
เนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย มันจะแตก
อ๋อ
เพราะว่ารถรถไถ
เออลองลองสังใช่นะครับ
ไถแล้วมันก็ เกี่ยวแล้วมันก็แตก
อืมลองลองสังเกตแล้วแบบทางน้ำมันจะเป็นแบบโอ้โหแบบ
กระจายเลย
แบบมันจะไหลอย่างเงี้ย
นี่ ครับ
อืม ไหลอ่ะโอ้โหถือว่าเราได้เจอ ของดีไปหนึ่งชิ้นแล้วนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราดูว่าจะเจออะไรอีกหรือเปล่า
ก็คือเป็น อืม
โอ้นี่ครับนี่นี่นี่เจอ
อืม
นี่ลุงเจออีกแล้วเคนนี่
แล้วเนี่ยนี่
เฮ้ย มันเจออีกแล้ว
ลุงเจออีกแล้ว
โอ
เหรอ
อ่าฮะนี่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 
้ นี่
เฮ้ยมันเจอง่ายขนาดนี้เหรอ
นี่มันจะเป็นแบบ
อืม
ทองสำริด
อันนี้อะไรอะครับ
อืม
โบราณโบราณนะครับ
อืม
เฮ้ยอาจารย์เจอ
เออเป็นสำ
เป็น
แล้วครับอาจารย์เจอแล้ว
อืม
คืออะไรอ่ะ
อืม
นี่เป็น
สำริดเป็นกำไล
มีอีกไหมมีไหม
กำไรนะครับ
กำไลกำไล
มีไหมน่าจะอยู่อีกนะมีอีกไหม
โอ้โหแต่ว่าในนี้มันเยอะมากเลยนะ
มีมีเออมีเศษ
อ๋อนี่เจอเจออีกแล้วครับนี่นี่วงหนึ่ง
เอ้ามันเจอเจออยู่แล้วเหรอเนี่ย
อืม
เดี๋ยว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 ผมขอดูก่อน
ใช่ปะ
อืม
เฮ้ยแต่แต่ว่าปกติมันแบบนี้มันต้องเจอกับกระดูกไม่ใช่เหรอ
ครับวันนี้น่าจะรถไถ
อืม
ใช่ใช่
ครับเพราะว่ารถรถไถ
รถไถพังหมดแล้ว
รถไถหมด
อ๋อ
รถไถ รถอะไรปั่นขึ้นมา
แต่ว่าคุณลุงก็เจอแบบนี้บ่อยใช่ไหมครับ
อืม
เคยเคยเจอนานๆเจอที
ที่ อ๋อนานเจอทีแล้วแล้วที่อื่นเขาก็เจอกันใช่ไหม
ที่อื่นเขาเจอกันเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
มันจะเป็นแหวน
แถวนี้
อืม
แต่ว่าจะเป็นเป็นแบบเดียวกันนี้อันนี้เป็นกำไลข้อมือ
อันนี้แหวนเหรอเนี่ย
น่าจะเป็นกำไรเด็ก
เด็กแล้วมั้ง ดูท่า
ครับผม
อ๋อ
เนี่ย
อืม ไหน
โห
ในอีกวงหนึ่งฮะ
เจอเนี่ย
จะเจออีกไหมพี่ลองหาดิหาดิ
ฮะ
นี่เราดึงดึงน้ำขึ้น
จะสูบน้ำขึ้น
น้อยมันมันไม่ค่อยเจอเยอะ
โหนี่ครับ
ฝนแต่ต้องรอฝนครับ
นี่ครับของที่เราเจอนะครับ
ถ้าเราอยากจะเจอเยอะก็หน่อยช่วงฝนลงครับ
อ๋อฝนลงแล้วหน้าดินมันชาล้างหน้าดินเนาะ
ฝนลง ฝนลงหน้าดินมันล้างหน้าดินแล้วมันจะเจอ
อ๋อ
เพราะว่าลุง
อันนี้เราดึงน้ำใส่ใหม่เนี่ยมันดึงไม่ได้ไม่กี่ร่อง
เดี๋ยวจะเอาเอาเอาอีกอันนึงมามาดูหน่อย
แต่มันก็เห็น
เอามาเทียบกันมันเหมือนมันอันเดียวกันไหมเนี่ย
คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน
แล้วลุงแกบอกว่าเวลาหน้าฝนไถปลูกอ้อยใหม่นี่คนจะมาเก็บลูกปัดกันเยอะ
อืม
เก็บ
มาหา
อ๋อแล้วแล้วคุณลุงก็ก็ไม่ว่าอะไรเนาะ
เก็บ ไม่ว่าอะไรเพราะว่าเขามาหา
อืม เขาจะมาเดิน
ตามประเพณีก็เกิดเราว่าเขาอย่างนี้เราก็จะเป็นเรื่องเป็นราวกันไป
อืม อืมก็ก็ไม่ได้อะไรถ้าเขาเจอก็ก็ไม่ได้ไปทวงอะไรเขาใช่ไหม
ก็ไม่ได้ห้ามได้ห่วง ไม่ได้เลย
ครับแล้วแต่
อืมแล้วลุงโอ้โหคุณลุงใจดีมากเลยนะครับ
แล้วแต่
ครับผมอืม
ร้านนั้นเขาจะมาหา
คุณลุงงาท่านใจดีมากเลยครับ
อืม
ลองสังเกตตรงก็จะเป็นเนินนะครับโอ้โหแต่ว่าคุณลุงก็บอกว่าแบบนี้เจอบ่อย
เจอเจอแหวนด้วย
ไร่อื่นเขาก็เจอกันเนาะ
เจอเจอไล่ติดติดกันที่อ้อยสูงสูงนี่ก็
อ๋อผมบอกว่าเนินนี้แบบพี่พีเขายังไม่มาขุดกันใช่ไหมอย่างเนี้ย
ยังมันมีอยู่เจ้าหนึ่งมาขุดแต่มันยังไม่ได้อะไร
อันนี้อ่า อ่าครับ
อ๋อแต่ว่าไม่ได้มาขุดตรงนี้ใช่ไหม
แล้วเขาก็ มาขุดตรงนี้
อืมผมก็ไม่รู้ว่าเขามาขุดหรือเปล่าแต่ว่า
ตรงตรงบ่อนี้
อ๋อไม่แบบลักษณะไงลักษณะ
เขาบอกว่า อ๋อ
เออ
ลักษณะอย่างนี้มันมองไม่ออกหรอกครับเพราะว่ามันนี่มันเป็นเนินแบบเนินดินเนาะ
อืมโอเคครับนี่อันนี้วันนี้คือเราก็เดินสำรวจมาสักพักนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่สอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณลุงท่านท่านเจอวันนี้นะครับที่ท่านเจอเองก่อนที่ที่จะเจอเรานะครับ แล้วก็อันนี้ช่วยกันหานะครับ ก็เจอกำไล พี่ว่าน่าจะเป็นกำไลเด็ก แล้วก็ขวานฟ้าที่เป็นเครื่องรางของคนสมัยก่อน อ่า คือดรคิดว่าไงวันนี้เราเจออย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นของมงคล เพราะว่าเจ้าที่
อืม
ซึ่งเป็นบรรพบุรุษได้มอบให้กับลูกหลานก็คือ คุณลุงซึ่งเป็นเจ้าของนาคนปัจจุบัน
ใช่ ก็คือผมว่าอดีตแกก็คือเป็นเจ้าของนี่แหละเนาะ
ใช่ อ่า เอ่ออาจจะเป็นลูกเป็นหลานนี่แหละ
อืม
เป็นลูกเป็นหลานของก็
ใช่
คือเรื่องพวกนี้ถึงแม้ว่าบางคนเป็นเจ้าของนาแต่ก็ไม่มีเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้สัมผัสกัน
อืม
เช่นบางคนอาจจะครอบครองที่ดินนี้มาก่อนแต่อาจจะไม่เคยเจอก็มี
อืม
โอ้ไม่ได้
แล้วก็ขายให้อีกคนหนึ่ง
ใช่ไหม
แล้วอีกคนหนึ่งมาเจออย่างนี้ก็มี คือมันเป็น
มันก็ไม่ค่อย ได้หาครับ
เออ
พอ
อ๋อ
ไอ้ปลูกอ้อยกบอ้อยไปมันก็เจอ
อืม
บางทีถ้าได้หากับเอ่อเหมือนเขาบ่อยๆมันคงได้เหมือนกัน
ก็คือคุณลุงไม่ได้
คงได้เยอะ
ไม่ได้ตั้งใจหาใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจหา
ก็คือเจอก็เก็บ
เออ
อืมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือไม่ได้แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
นี่เห็น เออนี่ก็เลยว่ามาดูกันแล้วก็เลยพาลองหาดู
อื
ลองหาดูลองดู
ม
ก็พอดีวันนี้ก็ดึงน้ำใหม่ๆด้วย
อืมโอเคครับเนาะมันจะเป็นรอยน้ำเนาะอันนี้เนาะ
ก็เลยพา เออก็เลยพาหาดูลองดู
อืมผมผมชอบอันนี้มากเลยนะ
ตามที่จริงก็มีอืม
ไม่เคยเห็นเลยครับอันนี้
ครับก็ ฝากให้ท่านผู้ชมได้ กดติดตาม ช่องของเราในหัวร้อน Travel และก็คณะทีมงาน ของเราซึ่งได้ลงมาสัมผัสสถานที่จริง เป็นการเรียนรู้แหล่งประวัติศาสตร์ ซึ่ง เป็นข้อมูลจริง เรียกว่าตำรานอกตำรา ตำราที่มีชีวิตก็คือเราลงมาสถานที่จริงๆ ไม่ได้ศึกษาเฉพาะแค่ในหนังสือเรียนหรือตำราเรียนเท่านั้น แต่เราลงมา ดูของจริงสถานที่จริงว่า เนินโบราณนั้นเป็นลักษณะแบบไหน นะ อันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้พอส
โอเคครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามรายการหัวร้อน Travel นะครับหัวร้อน Travel ไปทุกที่ที่มีทางครับ ครับแล้วเราก็จะมอบของที่เราเจอพวกเราเจอนะครับให้แก่เจ้าของที่ไปนะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงเจ้าของที่มากนะครับที่ ช่วยเป็นวิทยาทานให้เราแล้วก็ให้เรามาศึกษานะครับโอเคครับ ใครที่อยากได้ยันแบบนี้นะครับก็ติดต่อเพจ อะไรนะครับ เพจเพจอาจารย์ไหม
ไม่ใช่ <laughs> ผมเป็นหัวร้อน
ยันยันหนุนดวง
เออ
travel ฮะ
เพจอาจารย์นะครับใครอยากได้ยันแบบนี้ก็ติดต่อเพจอาจารย์นะครับก็คือยันหนุนดวงเทพเจ้ามหาสาริกาลิ้นทองนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็คือท่านจะเขียนนี้เพื่อหนุนดวงชะตานะครับก็จะมีแบบนี้ครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นยันที่ท่านเขียนเองเขียนด้วย อ่า
วันเดือนปีเกิด
วันเดือนปีเกิดแล้วก็ของของเจ้าของยันนะครับแล้วก็เขียนวันละแผ่นเท่านั้นเนาะ ใครสนใจก็สั่งจองบูชาครับยันหนุนดวงมหาสาริกา